ก็ ถ้ามันเป็นแบบนี้อาตมาก็ต้องหยุดครับ เพราะว่าเราเดินต่อไม่ได้ เพราะว่าเหมือนแจ้งบอกไปว่าทุกอย่างมันต้องใช้ปัจจัยในการดำเนินงานทุกอย่าง ไม้อัดเราก็ต้องซื้อสีเราก็ต้องซื้อลวดลายที่เห็นเราก็ต้องซื้อครับ และแรงงานคนที่มาทำงานอีก ก็มีบ้างที่เป็นจิตอาสาอย่างพระเณรในวัดเนี่ยครับเราก็อาศัยกำลังพระเณรซึ่งก็ไม่ได้ใช้เงินในการจ้าง แต่ชาวบ้านที่เข้ามาช่วยเราก็ต้องจ้าง เพราะเขาต้องใช้ปัจจัยในการดำรงชีวิตนี่ครับ เคยคิดอยู่ครับ คิดว่าถ้าโครงการนี้หยุดจะทำยังไง ปัจจุบันนี้คุยกับชาวบ้านและคุยกับพระเณรในวัดว่า ถึงแม้วันหนึ่งไม่มีครูบา ครูบามรณภาพไปหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับครูบาอย่างเงี้ยครับ โครงการนี้ก็ต้องคงอยู่ แต่ไม่รู้ว่าความคิดหรือความฝันที่ครูบาวางไว้เนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็เลยสอนพระเณรในวัดสอนชาวบ้านในหมู่บ้านว่าถึงยังไงโครงการนี้ขอให้ดำรงคงอยู่ ถึงแม้ว่าวันใดวันหนึ่งครูบามรณภาพไป ก็อยากจะให้ทุกคนสืบเจตนารมณ์ต่อ แต่ว่าการสืบเจตนารมณ์หรือโครงการนี้จะคงอยู่ได้หรือไม่ก็ต้องต้องอาศัยเหตุและปัจจัยหลาย ๆ ด้านที่จะเข้ามาช่วย โดยเฉพาะทุนทรัพย์ครับในการดำเนินการครูบาก็คิดอยู่ว่าถ้ามันไม่ไหวเราก็ต้องหยุด เพราะว่าถ้าเราดำเนินการต่อภาระที่จะเกิดขึ้นก็เป็นหนี้สิน เพราะเราจะต้องซื้อทุกอย่างมาดำเนินการในการทำโลงศพ และก็ช่วยเหลือศพยากไร้ขอเจริญพรครับ
เอ่อทีนี้เองเนี่ย